สวัสดีค่ะ Topsibian สถานที่อย่างบึงหรือริมคลองนั้น ส่วนใหญ่มักเป็นที่ประจำของสิงห์นักตกปลา เพราะมีโอกาสจับปลาหรือตัวอะไรได้ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้สิเด็ดกว่า เมื่อมีคนไปที่นั่นแล้วจับภาพแปลกๆเอาไว้ได้นะสิ ทั้งสัตว์ประหลาดที่คืบคลานขึ้นฝั่ง เครื่องบินลำเบ้อเริ่ม และอื่นๆชวนช็อกอีกเพียบ บางทีหลังจากดูคลิปนี้จบ คุณอาจจะไม่กล้าไปเดินแถวนั้นอีกเลยก็ได้ ใครจะรู้ ตุ๊กตาเสียบไม้กลางบึง เราคงเคยเจอแต่ลูกชิ้นเสียบไม้ ใครจะเชื่อบ้างว่าตุ๊กตาเสียบไม้ก็มีนะ แถมยังรอคอยอยู่กลางบึงแห่งหนึ่งในแอลาบามากว่า 21 ตัวอีกด้วย โดยแต่ละตัวมาพร้อมกับใบหน้าอันขาวซีด บางตัวหัวก็หลุด แถมยังใส่ชุดโบราณอีกต่างหาก และไม่ใช่แค่ที่นี่ ดินแดนออสเตรเลียก็มีคนไปพบตุ๊กตาสาวน้อยผีสิงบนชิงช้าแถบป่าชายเลน สร้างความสยดสยองให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมาก ที่สำคัญคือ จนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าที่มาของเจ้าตุ๊กตาพวกนี้มาจากไหน อย่างไรอีกด้วย ก็ได้แต่หวังว่ามันจะเป็นแค่การหยอกเล่นเท่านั้นนะ สัตว์ประหลาดแห่งหนองน้ำ ใครเดินเข้าไปในป่าแล้วเจอตัวประหลาดแบบนี้ ไม่กรี๊ดคือเก่งนะ เพราะเจ้าตัวหน้าเขียวอี ขนดก นิ้วยาว เตรียมเขมือบเราแบบนี้ เพ่นสิคะรออะไร แต่ก่อนที่จะก้าวขาออกจากที่นี่ ทีมงานถึงกับต้องรีบมาป้องปาก เพราะสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ เป็นซีนลงโทษของรายการตลกชื่อดังสัญชาติอเมริกัน อย่าง Impractical Joker ที่ชายคนนี้ต้องแต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานแห่งหนองน้ำลุยเซียนา และเต้นท่าประหลาดๆให้ผู้ชมดูกันค่ะ โอ้ยเนาะใจหายใจคว่ำหมดแล้ว รถบัสคันเก่า งงละสิว่าทำไมในทะเลสาบเกลือ ถึงมีรถบัสสภาพเก่าเก่ากึกจอดอยู่ตรงนั้นได้ ใครกันนะช่างพยายามซะจริง และที่น่าสะพรึงไปกว่าคือ มันจมอยู่ที่นั่นมานานเกือบ 50 ปีแล้วด้วย สืบไปสืบมา พบว่าประมาณ 150 ปีก่อนหน้านี้มันเคยเป็นทะเลสาบมาก่อน จนกระทั่งมีการทำเหมืองทองแดง จึงระบายน้ำออกไป แต่หลังจากเลิกทำเหมืองในปี 1980 และหยุดการสูบน้ำ ก็เลยทำให้น้ำค่อยๆเพิ่มขึ้น จนมีระดับสูงอย่างที่เห็น ส่วนปัจจุบันสถานะของที่นี่ก็กลายเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติไปแล้ว และมีน้องนกสารพัดสายพันธุ์พากันบินวนเข้ามาหากินค่ะ บ้านกลางน้ำ หากคุณคิดว่าบ้านหลังนี้ถูกน้ำท่วม คุณคิดผิดแล้ว เพราะนี่เป็นผลงานศิลปะของศิลปินชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่ง ที่ได้แรงบันดาลใจจากโรงแรมขนาดเล็กแถบแม่น้ำลัว เดิมทีมันถูกจัดแสดงไว้ที่อื่น แต่น่าเสียดายด้วยลมและกระแสน้ำเชี่ยว ได้ทำให้มันพลิกคว่ำและพัดพาตัวบ้านออกไปไกลจนกู่ไม่กลับ งานนี้เลยต้องให้บริษัทเอกชนเข้ามาช่วยเหลือ โดยยึดด้วยสมอทำให้ตัวบ้านเอียงไปด้านหนึ่ง ซึ่งเหมาะเจาะเข้าคอนเซปต์คล้ายกับบ้านกำลังไหลไปตามกระแสน้ำเป๊ะ แต่จะว่าไปด้วยดีไซน์ของบ้านก็แอบหลอนพอดู หวังว่าใครเดินผ่านมาตอนกลางคืน จะไม่มีอะไรโผล่ออกมานะ ฝูงเป็ดนับล้าน ถึงกับต้องร้องโอ้โห เมื่อเจอกับกองทัพสิ่งมีชีวิตนับล้านกำลังเคลื่อนที่ไปไหนสักแห่ง แต่พอซูมดีๆ อ้าว นี่มันเป็ดนับล้านกำลังว่ายน้ำอยู่นี่นา เยอะไปไหนเนี่ย ไม่ต้องตกใจค่ะ นี่คือการเลี้ยงเป็ดในแม่น้ำแห่งหนึ่งที่เมืองเกละ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการเลี้ยงเป็ดของอินเดีย และมีความอุดมสมบูรณ์มาก สังเกตได้จากพฤติกรรมที่แสนจะ happy ของเจ้าเป็ดพวกนี้ได้อ้อได้ข่าวว่ารัฐบาลสนับสนุนอีกต่างหาก เลี้ยงดีดูแลดีขนาดนี้ ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่าย เอ้ย ไม่ตีปีกร้องกาบกาบไปไหนแน่นอนจ้า ซากเครื่องบินบนเกาะโรด เมื่อยูทูบเบอร์สายค้นหาลงพื้นที่ทั้งที ก็ต้องเจออะไรเจ๋งๆ ใช่ไหมล่ะ และรอบนี้ก็ทำเอา FC อึ้ง เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งบนเกาะโรด แล้วพบกับซากเครื่องบิน Aero Commander Flight 60A สภาพพังยับเยินในแอ่งน้ำ ดูทรงแล้วน่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ซึ่งมันก็เป็นจริงค่ะ เนื่องจากสืบแล้ว พบว่าในช่วงปี 1971 ที่เครื่องบิน take off จากแมสซาชูเซตส์ นักบินเจอทัศนวิสัยที่ไม่ดี และปัญหาขัดข้องทางด้านเทคนิค เลยร่อนลงในพื้นที่ป่าชุ่มน้ำในอีสต์เกรนิช สงสัยจะแรงไปหน่อย หน้าตาของเครื่องบินสุดเท่ก็เลยบูบี้แบบที่เห็นนี่แหละค่ะ สัตว์ประหลาดคลานจากน้ำ หากมองจากข้างหลัง หลายคนก็คงเดาว่าเป็นหญิงสาวกำลังเล่นน้ำกลางป่า ผมยาวสลวยสวยเก๋ แต่เอ๊ะ ดูจากท่าทางยื่นมือขึ้นมาก่อนแล้วมันดูแปลกๆ เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นพลายน้ำแห่งอเมซอน ว่าแล้วก็ขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ ถ่ายอวดชาวโซเชียลหน่อย ปะโถ ที่แท้เจ้าตัวขนดก คานกระดึบกระดึบก็คือสล็อต สัตว์เจ้าถิ่นแห่งป่าอเมซอนนี่เอง โดยเราพบเจอมันได้ตามต้นโกงกางสีแดงแถบแม่น้ำเลยล่ะค่ะ โถน้อง ไอเราก็ตกใจนึกว่าปีศาจที่ไหน เกือบช็อก cinema แล้วนะเนี่ย งาช้างแมมมอธ ใครว่าในหนองน้ำจะมีแค่พืชและสัตว์ต่างๆเท่านั้น บางครั้งก็ค้นพบทางโบราณคดีได้เหมือนกัน อย่างในเคสนี้ที่นักบรรพชีวินวิทยาไปพบกับงาช้างแมมมอธ สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ทุกคนต่างรู้จักกันดี ในดินแดนอันห่างไกลแห่งหนึ่งในรัสเซีย แม้โครงกระดูกจะถูกฝังลึกเพียงใด ก็ไม่เกินความสามารถของนักล่างาช้าง ที่นำไปขายทอดต่อตลาดมืดในมูลค่าสูง แม้จะโชคดีบ้างที่พวกเขาพบบางส่วน แต่ถ้ามาช้ากว่านี้ บางทีก็อาจจะไม่เหลือให้ศึกษาอีกเลยก็ได้ อสุรกายมีปีกแห่งหนองน้ำ งงกันเป็นไก่ตาแตก เมื่อเจอกับเครื่องบินร้างณบึงกลางป่าแบบนี้ และนี่ก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา ที่ใช้ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 หลังจากการโจมตีอย่างหนักหน่วง คุณปู่ Boeing B-17E Flying Fortress ลำนี้ ก็ได้ตกลงสู่หนองน้ำในปาปัวนิวกินีที่เข้าถึงได้ยาก แต่แล้วในปี 2006 มันก็ได้รับการบูรณะ และจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์การบินของสหรัฐอเมริกาแล้วเรียบร้อย นี่ดีนะที่มีคนไปเจอ ไม่อย่างนั้นคงได้นอนหนาวในน้ำอีกนานแน่ๆ กระเบนตัวใหญ่ไซส์ยักษ์ ทำเอาชาวประมงแถวริมน้ำโขงถึงกับช็อกแทนที่จะจับได้ปลาธรรมดาธรรมดาแบบทุกวันแต่ด้านจับปลากระเบนได้แล้วก็ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะคะแต่เรียกได้ว่าเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพราะตัวยาวเกือบ4 เมตรแถมยังหนักเกือบ300 กิโลกรัมอีกโอ้โห และตอนนี้บอกได้ว่าปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ทั่วโลกกำลังจะใกล้สูญพันธุ์เพราะถูกมนุษย์จับไปเป็นจำนวนมากจึงเป็นบุญตาของเราจริงๆที่ได้เห็นพี่กระเบนยักษ์ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่เลือดพระเจ้าตากของแท้ค่ะ เนยอายุ 2,000 ปี เปลี่ยนจากเรื่องสยองสยองไปเจอความเอี่ยงเดสกากันบ้างดีกว่าใครมันจะไปคิดล่ะคะว่าริมบึงซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้น้ำจะยังมีเนยอายุกว่า 2,000 ปีน้ำหนัก 10 กิโลกรัมอยู่ที่นั่นด้วยหลังจากค้นพบและนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยเช็คปรากฏว่าอึ้งกันไปหมดเพราะนี่คือการทำเนยแบบไอร์แลนด์สไตล์ชัดแต่หลังจากตรวจส่วนผสมพบว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของเกลือหรืออะไรเพียงแค่ทำแล้วเอามาฝังไว้ริมบึงเพื่อให้เย็นและเก็บได้นานที่สำคัญคือไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็มีคนเชื่อว่ากินได้อยู่แต่นักวิจัยแอบฝากมาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของท้องไส้ก็อย่ากินมันเลยจะดีกว่านะ สิ่งมีชีวิตปริศนาในทะเลสาบรัสเซีย ทำเอาคนรัสเซียตื่นตาตื่นใจกันไม่น้อยเมื่อมีคนเจอสัตว์ประหลาดคอยาวสีขาวกำลังลอยเด่นอยู่ในทะเลสาบแห่งหนึ่งขณะที่เรือแล่นผ่านไปแบบชิวๆอีกซึ่งผู้พบเห็นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าตาลึกลับคล้ายกับล็อกเนสหรือเนสซี่สัตว์ประหลาดในตำนานของสกอตแลนด์ที่จนป่านนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่หรือว่ามันจะแอบว่ายน้ำมาเล่นที่รัสเซียกันนะเอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นสัตว์ลึกลับตัวใหม่ที่รอการพิสูจน์เหมือนกันแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ามันคือตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลย หนังสือบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า นอกจากก้อนเนยยักษ์อายุ 2,000 ปีแล้วที่ไอร์แลนด์ก็เจอสิ่งชวนอึ้งนั่นคือหนังสือบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่มีอายุย้อนไปเมื่อราวปีคศ800ถึง1,000 โห ทำไมรักการฝังอะไรเช่นนี้โดยคนที่พบก็คือคนงานก่อสร้างที่กำลังขุดบึงด้วยรถแบ็คโฮนั่นเองผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านี่คือการค้นพบเอกสารยุคกลางตอนต้นของชาวไอริชครั้งแรกในรอบ2 ศตวรรษเลยทีเดียวว่าแต่ของดีแบบนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะใครรู้อย่าลืมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตตาโบ เอาละสิคะตัวประหลาดริมน้ำมันกลับมาอีกแล้วตาดำๆโบๆรูปร่างแอบคล้ายมนุษย์กวักมือหย่อยๆเหมือนเรียกไปหาอีกเฮ้ยแค่มองไกลๆก็หลอนแล้วจ้าไม่กล้าไปหาหรอกกลัวโดยคลิปนี้ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้อัปโหลดไว้ในบัญชีของตัวเองและก็มีคนเข้ามาดูมาคอมเมนต์ถามกันเยอะเลยว่ามันคือตัวอะไรทำไมน่ากลัวเบอร์นี้แต่ถามกันเข้ามาเยอะแค่ไหนพี่เจ้าของคลิปก็ไม่มาตอบจ้าเอ๊ะหรือนี่จะมาแกงหม้อใหญ่ให้คนทางบ้านอีกหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยกลับมาเฉลยด่วนชาวโลกรอฟังอยู่ ตัวประหลาดคล้ายมนุษย์ วัยรุ่นอาร์เจนตินาเจอดีเข้าแล้ว เมื่อพวกเขาได้ปะทะกับตัวประหลาดคล้ายมนุษย์แวบๆแถวต้นไม้ริมน้ำในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง รูปร่างสูงยาวแบบนี้ ใช่เลย มันต้องเป็นเอเลี่ยนแน่ๆเลย เชื่อหัวพี่เลืองสิ พอเอารูปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวน ปรากฏว่ามันคือของปลอม ตัดต่อเห็นๆ และเอเลี่ยนที่เห็นอยู่นี้ มันมาจากหนังเรื่องไซส์หรืออาจจะเป็นภาพนิ่งจากภาพยนตร์แนวไซไฟสักเรื่องนี่แหละ ใดๆก็คือ จนป่านนี้ก็ยังหาข้อมูลสรุปไม่ได้ ตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะ น่าสงสัยจริงๆ หุ่นไล่กาสุดสยอง สุดติ่งที่ริมบึงจริงๆกับคุณ เกิดมาไม่เคยเจออะไรน่ากลัวแบบนี้มาก่อนเลยจ้ะแม่ เพราะหุ่นไล่กาตัวนี้มันขนพองสยองก้าวสุดๆไปเลยนะสิ ไม่ใช่แค่ไล่นกออกไปนะจ๊ะ เผลอๆคงไล่คนและไล่ปลาที่อยู่ในน้ำซะด้วย เพราะนึกว่าเจอของดีริมบึงเข้าแล้ว เช่นเดียวกับหุ่นมนุษย์สุดสยองลอยอยู่กลางน้ำที่ญี่ปุ่นเป๊ะ ถึงแม้จะเป็นผลงานประติมากรรมจากเศษไม้ แต่ถ้าใครได้เห็นมันยืนนิ่งๆ พร้อมกับไร้หน้าไร้ดวงตาแบบนี้ ใครเห็นก็ต้องโกยเถยโยเหมือนกันหมด ต่อให้เป็นงานศิลปะที่น่าจะดีต่อใจก็ตาม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย